เอาเลยครับ นี่
หล่อเหลาเอาการครับฝ่ายแดง
นี่ โอ้โห หนักกันทั้งคู่ บูดุเดือด เอาละ ยกแรกครับยังเป็นการจดจดจ้องจ้อง ฝ่ายแดงจดจดจ้องจ้องครับ แม่ แอะแอะแอะฝ่ายน้ำเงินโอ้ โอ้ แทงฝ่ายแดงแทงแทง แทงเฮ้ยโอ้โห เอาละเอาละเสริมเยอะเออเออ เออเออเอาละโดนโอ้ยฝ่ายแดงโดน โอ้ แย่ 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 เอาละครับตอนนี้ ยังจดจดจ้องจ้อง กรรมการจับแยกโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องครับ หายใจไม่ทั่วท้อง เอาไปหน่อย ฝ่ายแดงนี่สาดแข้งให้อย่างเดียวอะนี่ดู หน้าตาดีครับโอ้โห ปิดดูลูกนี้ หน้าตาดีอะ โอ้โห หน้าตาดีเตะดีซะอีกแม่ ดูฮะ เอาละ โอ้โห ลูกนี้ไปน้ำเงินเอาเดินเดินจริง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 เอาจริงจริงโอ้โห อ่าโอ้ยลูกนี้ไหนลูกนี้ไงโอ้ยใส่ใส่ไปโอ้ยต่อยเลยลูกนี้โอ้ มา โอ้หมดยก
ยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่งครับโอ้โห ต้องอย่างนี้สิวะนี่ ต้องอย่างนี้สิวะ
ฝ่ายน้ำเงินบอกกูขอหมัดเดียว
เออ
กูขอหมัดเดียว เตะ
ไม่กลัวเลยครับกาดเกิดไม่ตั้งครับเยอะติ๊งติ๊งติ๊งไปเลย มาดูภาพช้าครับ ดูฮะแหมดูฮะ
ฝ่ายน้ำเงินบอกกูขอหมัดเดียว
ฝ่ายแดงนี่สาดแต่แข้งอย่างเดียวครับ น้ำเงินนี่เดินชนเลยว่างั้น นี่ฮะที่เขาเรียกว่า
นี่ครับน้องเสือดาว
รถถังฝั่งทน
น้องเสือดาวของเราครับมึงพกอะไรมาด้วยนะ เนี่ยครับล่าสุดนะครับโดนจับนะครับไปเต้นอยู่กลางสี่แยกนะครับตำรวจจับเอานะครับ เสียเสร็จนะนะ
อาเหล่าบรรดานะครับเหล่าบรรดาที่ถือป้ายทั้งหมดเลยนะครับเหล่าบรรดาที่ถือป้ายทั้งหมดเลยนะครับพี่จอนนี่ขออนุญาตตรวจเยี่ยวนะครับ
ฮะตรวจเยี่ยว
เอานี้นี้เอา
เออฝ่าเลยฝ่าอย่าลงเวทีดีกว่าวะ ลงเวทีดีกว่าว่าตรวจเยี่ยวเนี่ย เอาขอเสียงเต้นน้องคอนหน่อยแล้ว
เอ๊
ฝ่ายแดงนี่หล่อเหลา เอาเก่งนะครับโอ้โหหล่อจริงๆเอาการนะเอา
เอาการ อืม โอ้ฝ่ายแดงนี่ต้องบอกครับว่าถ้าไม่ได้เป็นนักมวยเนี่ยเป็นนักร้องเนี่ยผมเชื่อนะ
นักร้องไง อาชีพเสริมนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่าที่มาต่อยนี่นักร้องนะ
อ๋อ
ไอคนชูป้ายเมื่อกี้เสือดาวนี่ก็มือเบสนะ
อ๋อเหรอ
เออ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้กันหมดเลย
เออวันนี้มีแต่ศิลปินทั้งนั้นเลย วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินนะครับที่ต่อยมวยนะครับ
ไม่นะ ไอคนที่โดนถีบท้องแล้วลูกน้องผมมันก็ไม่ใช่ศิลปิน
ศิลปินข้างไข่
ไม่ใช่ ถีบท้องร้องโอ้ลงแม่งเลย
ยกที่สอง round two
เอาแล้วครับโอ้โห ลูกนี้แรกแล้วโอ้ยลูกนี้แรกแล้วโอ้ยลูกนี้แรกเลยโอ้ยโอ้ยไม่มีโอ้ยกรรมการกรรมการอย่างนี้ไโอ้โหยันหลักไอ้เอยันหลักเอาเอาละมึงมาสิมึงมาสิ มึงมา
มาสิ มาสิ
มึงมาไปมายังไง
มาสิมา มาเลยกูไม่กลัวหรอก
เอาแย กแย
มาสิกูไม่กลัวหรอก
กแยก
เอาชิบหายอ่ะ
เอาละ
เอาเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเข้าดิเข้าเออมึงอย่าไปยันมึงอย่าไปยันเออ
เอาเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยเอ้ยตีโอ้แทงได้ไหมแทงเอาเดี๋ยวแยกแยก แยก
พี่นี่เฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูเดินเดินเดิน
โอ้เหนื่อยนี่นะฮะเหนื่อยครับ
เออเอาดิหมดทั้งคู่แล้ววะ
เอาละ
หมดทั้งคู่แล้ววะ
มา มึงหมดกูไม่หมดมึงหมดกูไม่หมดนะ
มาดิน้ำเงินบอกว่าขอหมัดเดียว ที่เหลือเขาทั้งนั้นเลย
เอ เอาแล้วครับนี่ต่างคนต่างบริหารหายใจ
เออมาดิ มาดิเออมาดิออกอาวุธ
อ้าว
อ่า
กรรมการเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยกรรมการสั่งชกชกชกเอายอมเลยยอมเลยยังไงเอาวีบีพี่เอาไปเลยไปวิ่งแข่งแหวนเรียกไปแทงแทงแทงเรียกเรียกเรียกกรรมการคอกลับเลยยิงรอยสับศอกเรียกยิงเป็นไฟแดงไฟแดงจบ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 แดงแทง
เออ เอา มาดิ เออ เดียว เดียว น้ำเงินบอกขอเดียว โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยกู
มันนะ
เออ
โอ้โหเอาเอาไฟแดง เอาโอ้โหเอา เอา
เอ้ยแตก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 
โอ้โหแตก
แตก
โอ้
ฝ่ายแดงแตกนะครับ
กรรมการครับดูก่อนครับดูโอ้โหดูก่อนครับ
กรรมการดูก่อนครับแตกครับ
ดูก่อนครับ
ดูก่อนครับดูก่อนครับ
ดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อน
ยังไม่หมดยกยังไม่หมดยก
ยังไม่หมดยกครับยังไม่หมดยกดูก่อนดูก่อนดูก่อน
ยังไม่หมดยกครับ ดูก่อนครับ
ไหวไหม
แตกทั้งสองครับ
ไหวไหมฮะ เดี๋ยวให้ทาง
ไปอยู่
คณะสัตวแพทย์นะครับได้ดูก่อนนะฮะ ฮะ หมอแพทย์อ๋อทางทางแพทย์นะครับ
โอ้แพ้แตกครับฝ่ายน้ำเงินชนะครับ
โอ้ โอ้ไม่ไหวฮะ อ้าวเดี๋ยวนักกีฬา ไอ ชื่ออะไร ชื่ออะไร นัก นักกีฬานักกีฬาเดี๋ยวให้ให้ทางแพทย์นะครับลงไปหาแพทย์เลยลงไปหาแพทย์เลยพี่ พี่ลงไปหาแพทย์เลยเดี๋ยวให้แพทย์ดูครับให้แพทย์ดูให้แพทย์ดู ให้แพทย์ดูนะครับ
โอ้นี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับน้ำใจนักกีฬาครับ
น้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธหาแพทย์เลย
แตกเปลือกตาครับ เดี๋ยวลงไปให้แพทย์ดูก่อนนะครับ
อ่าน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธหาแพทย์เลยหาแพทย์เลยน้องเอิร์ธหาแพทย์เลย
อ่าไปพบแพทย์ก่อนครับ
ไปพบแพทย์ก่อนน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธ
ไปพบแพทย์ก่อนนะครับไปพบแพทย์ก่อนครับ
อ่า
อยู่เปลือกตา
ลงเลยลูกลงเลยลงเลยลงเลยลงไปพบแพทย์ก่อน
ขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
อ่าเดี๋ยวให้ทางคณะแพทย์ดูนะครับ ไม่รู้ว่าแตกลูกอะไรครับเรามาดูนะครับภาพช้าครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหน่าจะศอกครับคุณผู้ชมครับน่าจะโอ้โหดูครับ ดูฮะ แหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรามีแพทย์สนามมาอยู่นะครับเดี๋ยวแพทย์สนาม
เขาบอกว่านะครับทางคอมเมนต์ทางบ้านนะครับบอกว่าไปภาคคือมั่วแท้นะครับมึงมาภาคเองเลยครับนะฮะ นะครับดูฟรีแล้วยังเรื่องมากไอ้สัตว์ ผมเป็นพิธีกรแบบ hardcore ครับนะฮะ
ถ้าถ้าจะด่าก็ด่าแป้งฝุ่นนะครับอย่าด่า
นะด่าผมเลยครับแป้งฝุ่นครับนะเกลียดผมได้ครับทั้งประเทศครับ นะฮะ นู่นนู่นนะไม่ ภาคไม่ได้นู่นภาคไม่ได้นี่โอ้โหภาคมั่วกัน
อ่าก็ถือว่าเรามีแพทย์สนามนะครับ